ตัวๆข้นๆเลยค่ะ แกงเห็ดรวม แล้วเราก็มากิน หิวข้าว เด้อค่ะ ตุ้มๆเลยค่ะ มื้อนี้สิมาแกงเห็ดป่าเด้อจ้า จะมีเห็ดไอ้ เขาเอิ้นเห็ดหยังเกาะนี่เห็ด ไอ้เห็ดแดงเนาะกับเห็ดไข่เนาะ ได้มาจากตุ้มๆเลยจ้า มาเบิ่งวิธีเฮ็ดใส่ผักติ้วเด้อจ้า ผักติ้วอ่อนๆเลยค่ะ อ่า พริกแกงก็สิมีพริกกับหอม หอมเด้อค่ะ ต้นหอม อ่า หอมแดงเด้อจ้า เอามา เอามาตำจ้ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันค่ะ ใส่พริกแกงลงไป เฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะ สูตรง่ายๆ สูตรยายวันเองนี่แหละ ใส่พริกแกงลงไป ต้มน้ำไว้ น้ำบ่ต้องใส่หลายเด้อจ้ะ เห็ดเพิ่นสิมีน้ำของเพิ่นเอง อ่า บ่ได้บอกวิธีล้างเนาะ วิธีล้างเห็ดง่ายๆอะแหม อ่า แล้วก็จะใส่เห็ด เห็ดกับผักติ้วใส่ลงไปเลยจ้า เอาผักติ้ววางไว้ก่อน ใส่เห็ดลงไป เห็ด ออนซอนเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง ตุ้มๆเลยจ้ะ <laughs> ผักติ้วใส่ลงไปให้มันหอม ใส่ลงไปพร้อมเห็ดเลยเด้อจ้ะ อันนี้แกงบ่โดน ผงนัวบ่ต้องบ่ต้องผงนัวใส่เข้าไปบ่ต้องใส่น้ำปลาเด้อจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ผงนัวก็ได้เด้อจ้ะ ให้น้ำเดือด รอให้เดือดนะคะ รอให้เดือด แล้วเราก็จะมาใส่ปลาร้า ปลาร้าของเรา ต้องใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะ เฮ็ดง่ายๆเด้อจ้ะ เฮ็ดสูตรยายวันนี่เฮ็ดง่ายแฮงเด้อค่ะ มันร้อนไปบ่ นี่จ้ะ มีเห็ดไข่กับเห็ดแดงเด้อจ้ะ สองอย่าง เห็ดก่อแดงเนาะ เบิ่งตุ้มๆเลยจ้ะ พี่วันก็เลือกเอา อยากกินแบบนี้เนาะ หูย เป็นตาแซ่บบ่เธอ อันไปซื้อไปบ้านมา บุญข้าวสากกันแหละ เห็ดหลายหลายเด้อจ้ะ กำลังออกกันน่ะนะ เสียดายอยู่พี่วันน่ะกลับไวเนาะ อ่า เบิ่งเด้อ เห็ด มีตั้งแต่ตุ้มๆมันเด้อจ้ะ อ่า มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกัน แค่นี้แหละ แค่นี้บ่ต้องใส่หยังหลายเด้อค่ะ เพราะว่าผักติ้วเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ออกส้มๆเนาะ ส้มๆหอมนะ หอมแกงเห็ดต้องใส่ผักติ้วเด้อค่ะ อันพี่วันก็ เพราะว่าเพิ่นเดือดเนาะ รอให้เพิ่นเดือดแป๊บหนึ่ง เฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะ วิธีแกงเห็ดเฮ็ดง่ายๆค่ะเฮ็ดง่ายแซ่บแรงเด้อค่ะบ้านเราบ่ต้องอิหยังหลายเลย หอมแดง พริกแค่นั้นเด้พริกบ่ต้องใส่หลายเด้อเห็ดเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่มักเผ็ดเด้อจ้ะแล้วพี่วรรณสิมาเฮ็ดอ่า อิหยังเกาะตำปลาร้าพริกสดนะคะเพราะเพราะว่าน้ำเดือดเด้อค่ะค่อยใส่น้ำปลาร้าเด้อค่ะมันจั่งสิบ่คาวใส่น้ำปลาร้าลงไปเด้อจ้าอ่าใส่น้ำปลาร้าลงไปก็ต้มไปแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเพื่อว่าให้เห็ดเพิ่น ออกมาเนาะเพื่อให้เพิ่นสุกเนาะอืม คนได้บ่เป็นหยังชิมชิมได้ค่ะเพราะว่าพี่วรรณลวกแล้วเห็ด เห็ดสุกมาแล้วอืม แซ่บแรงเด้อจ้า รอให้เพิ่นเดือดรอรอ ช่วงนี้หน้าเห็ดเนาะค่ะใส่ผักติ้วเข้าไปหลายๆผักติ้วอ่อนอ่อนเด้อจ้ะพี่น้อง แกงน้ำน้ำเพิ่นก็สิออกแดงๆเด้อจ้ะเพราะว่าเห็ดก่อแดงแซ่บแซ่บเด้อจ้ะ ชิม อืม แซ่บ ต้มอีกจักแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ปีละเทื่อเด้อจ้าสิบอกว่าปีละเทื่อแกงเห็ดง่ายๆบ่ต้องไปอิหยังหลายเด้อจ้ะต้มเห็ดซื่อๆนะต้มเห็ดซื่อๆใส่ผงชูรสซื่อๆก็แซ่บเนาะต้มเห็ดแต่ขาดบ่ได้ก็คือผักติ้วเด้อจ้าผักติ้ว ผักติ้วแกงเห็ดป่าจ้ามีเห็ดไค เห็ดแดงเด้อจ้ะเฮ็ดง่ายๆเด้อจ้ะ พี่วรรณก็สิเอามาสดร้อนๆมีแต่ดอกตุ้มๆมันเด้อจ้ะ มีแต่ดอกน้อยๆตุ้มๆมันน่ะกรอบๆเด้อจ้ะ นี่ค่ะวิธีเฮ็ดง่ายๆ เดือดปักๆน้ำเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ น้ำเพิ่นก็สิออกแบบว่า อ่าเหนียวๆข้นๆ ข้นเพราะว่าเห็ดเพิ่นสิออก ข้นๆเด้อจ้ะมีประโยชน์เด้อจ้ะถ้าเป็นเห็ดป่า ถ้าแซ่บบ่เธอ พอได้กินกับข้าวเหนียวเด้อจ้ะข้าวสวยร้อนๆนี่แหละ แล้วเราบ่ได้ใส่พริกหลายเนาะพี่วรรณก็สิใส่ลูกโดดลงไปจักหน่อย ใส่ลูกโดดลงไปเพื่อสิกินลูกโดดเนาะจ้ะ อ่าใส่ลูกโดดลงไปให้มันแซ่บๆ ใส่ลูกโดดลงไปก่อน ถ้วยใหญ่ๆ ใส่ลูกโดดลงไปแล้วก็ ไผ่ตูลงไปเลยจ้ะ ไผ่ตู ไผ่ตูกับใบแมงลักเรานี่แหละไผ่ตูไทยลืมซื้อ ใส่ใบแมงลักหอมๆลงไปจ้ะ อืม เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็แล้วแล้วเด้อค่ะ ซิมเบิ่ง เฮ็ดง่ายๆเด้อจ้ะ แกงเห็ดบ้านเฮาน่ะแซ่บ น้ำเพิ่นสิ อุ๊ย ออกแดงๆ อองตองอยู่ สีชมพู อือหือ แซ่บหลาย ข้าวสวยร้อนๆนะจ้ะ แล้วเราก็ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟเด้อจ้า ลูกชายข้อยก็ฮ้องเอิ้นอยู่หั่นนะ ใส่ผักติ้วหอมๆ แล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟจ้า เสร็จแล้ว ตาแซ่บบ่จ้ะวะ อืม เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟมากินกัน แกงเห็ดของเฮาก็แล้วแล้วเด้อจ้ะ เห็ดไค เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า ตาแซ่บบ่เธอ ใส่น้ำน้อยๆ ออเจาะเด้อจ้ะ อืม ตักเสิร์ฟจ้า อืม ตาแซ่บบ่เธอ อยากกินมาโดนแล้วเด้อจ้าแบบนี้ บางเทื่อสั่งเขามันได้บะดอกบานเนาะ อ่า เสิร์ฟค่ะ บ่ได้ใส่ผัก ใส่แต่ผักติ้วกับผักอีตู่เด้อจ้ะ แล้วเราก็เสิร์ฟ ใส่หลายๆผักติ้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ